สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ เป็นสูตรอะโวคาโดปั่นนมสดที่ขายดีมากทางออนไลน์ตอนนี้ของร้านเฮีย เฮียจะใช้อะโวคาโดที่สุกที่สุดนำมาฟิตไว้จะได้คุมรสชาติได้ ตามด้วยนมข้นหวาน 40 ml ตามด้วยน้ำผึ้ง 10 ml สำหรับอะโวคาโดบางลูกอาจมีกลิ่นเหม็นเขียว การใส่น้ำผึ้งจะช่วยกลบกลิ่นนั้นได้ ต่อด้วยนมสด 100 ml ไม่ต้องเชื่อเฮียนะว่าอร่อยจริงหรือเปล่า ขายดีจริงหรือเปล่า ลองทำตามดู แล้วเพื่อนๆที่ขายเงียบอยู่จะไม่เงียบอีกเลย สังเกตดูตัวเนื้อของอะโวคาโด ถ้าเรากะอัตราส่วนได้พอดีเขาจะออกมาละมุนมาก และเทคนิคการขาย Delivery ถ้าเราใช้เป็นผลไม้ฟิตตัวน้ำอะโวคาโดปั่นของเราจะละลายช้ามาก ถ้าเราปั่นตัวน้ำได้เป็นสมูทตี้แบบนี้ ใช้เวลา 10 นาทีถึง 20 นาทีตัวน้ำเขาจะไม่ละลายเลย ทำให้เมื่อถึงมือลูกค้าแล้วตัวน้ำเขาจะละมุนและอร่อยเหมือนเดิม ทำให้ลูกค้าติดใจและซื้อร้านเราซ้ำแน่นอน